อืมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ
ใช่ใช่ถ้าแพ้มันจะ
เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ
ถ้าคนแพ้ก็จะ
พาด
อันนี้อันนี้กำลังเก็บอยู่แต่แต่มันไม่สุกหมดไงต้องต้องเลือกเก็บ
เห็นไหม
ปีที่พี่มาปีนั้นโอ้โห
เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปฝั่งนู้นนะ
แต่อันนี้ก็ต้องเลือกเก็บมันไม่สุก
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่าต้าบอกแล้ว
อร่อยมาก
ต้องเลือกเก็บมันไม่สุกรสชาติก็ยังอมเปรี้ยวนิดนะ
ใช่
แล้วพันธุ์ที่เก็บกันอยู่ตอนนี้ที่จะส่งโรงงานนั้นเนี่ยเก็บไปสามรอบแล้วนะ
โอเคค่ะพี่หนุ่ม
เนี่ยเหรอ
อืม
จะเก็บไปสามแล้ว
โอ้โหขนาดสามรอบยังเหลือขนาดนี้นะเนี่ย
เปล่าหรอกแต่ละรอบเราต้องเลือกเก็บเอาลูกสุกออกก่อนไงลูกใหญ่ลูกสุกแล้วลูกลูกเล็ก
อ๋อ
ใหญ่มากเลยอะค่ะ
ลูกเล็กนี่เขาส่งสามวันเขาก็โตแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ๋อ
ที่เห็นเห็นแบบเนี้ยเนี่ยอีกสองวันผมก็เก็บได้แล้วความโตเขากำลังได้อยู่
อืมอืม อ๋อ
อืม
แป๊บเดียวเขาก็ได้แล้ว
ใส่ความดันอืม
ได้ไหม
ทำแบบนี้มีความสุขเลย
นายเข้ามาเข้ามาชิม เดี๋ยวจะหอว่ามาส่วนพี่หนุ่มพี่หนุ่มมาให้ชิมเลยครับเนี่ย
อาชิมดำๆเนี่
ไหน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 
เออเนี่ยลูกลูกที่ลูกที่ลูกที่ม่วงยิ่งม่วงก็ยิ่งอร่อยอ่ะ
ยอร่อย ชิมดำ
เห็นไหม
ยิ่งดำเยอะยิ่งอร่อย
เอาก้านมันด้วยเวลาเด็ดมา
เห็นไหมการด้วยค่ะ
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้
เนี่ยเห็นไหมแบบเอาลวงเลย
เอา
เนี่ยแบบเนี้ย
อ่ะชิม
ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะเนี่ยมาชิมมามันจะอมเปรี้ยว
ดูดูสถานการณ์ตัวเองนะเนี่ยไม่ใช่เลย
ดูอาการ
แต่แต่แต่รู้สึกว่าไม่ไม่เหมือนตัวนั้นที่เรากินนะพี่
อืมอร่อย
ที่ในบ้านใช่ไหม
มันมันมันขึ้นมาเลย
เปล่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาฉีดยาอยู่ก็ได้ มันยังยังยังมีตัวยาตัวบางที
อืม
ตัวยามันยังไม่
ไม่ไม่หมด
ไม่หมด
แล้วกินแล้วมันก็
เหรอ
อืม
เลยแพ้
ใช่
อ่า
มันมีส่วนตรงนี้
นั่น
แล้วก็ถึงบอกว่าตามแถวนู้นที่ฉีดยา
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ห่วงคือว่าไม่อยากให้เดี๋ยวกินเข้าไปแล้วเดี๋ยวมัน
อืมใช่ใช่ เข้าใจอยู่แล้ว
มีอาการแบบ
มีมีอาการไม่นั้นต้องให้กินได้ต้องให้
เราก็ไม่ไม่
นี่นะคะ
กินได้
อยากกินเราก็กลัวเหมือนกัน
นี่นี่
เนี่ยมันก็มีสองแถวพันนี้ที่เก็บเนี่ย
นี่นะคะนี่เห็นไหม
อ๋อ
เก็บส่งไป
สามรุ่นแล้วเนี่ยเก็บไปแล้วเนี่ย
อืม
เก็บไปสามรอบแล้ว
สามรอบแล้วเนี่ย
เก็บไปสามรอบแล้วนะเดี๋ยวนี้
โอ้โหยังเหลือเยอะอยู่เลยเนี่ย
เปล่าต้องต้อง
เก็บส่งโรงงานก่อนนะคะ
ค่อยค่อยเก็บไงเห็นป่ะ
อืมต้อง
นี่
อันนี้อีก
ค่อยๆเก็บ
เห็นไหมคะ
อันนี้วันจันทร์ก็จะเก็บได้อีก
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม
วันนี้จะเก็บส่งแล้ววันจันทร์ก็จะเก็บได้อีก มันจะมี
เห็นไหม
เนี่ย
ป้าลูกดกมากเลย
คั่วมาด้วย
เยอะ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 
ไซส์ ไซส์เขาโอเค
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มคันแล้วคันแล้ว
อาการอาการการเริ่ม
อืมมามาตอนจบแล้ว มัน
เริ่ม
มันกลืนลงไปแล้วคันแล้วก็ซื้อ
เออ
ยัง
แล้ว
เออ
ทันแล้ว
ลำบากนะเนี่ย ถ้าแพ้แพ้ผลไม้แล้วมาสวนผลไม้เนาะ
อ่า เออ
ลูกใหญ่มากเลยอะค่ะ
อืมก็โอเค
อืม
แอปเปิลก็ยังคันนะคนนะ
เออเปล่าหรอกบางคนเขาแพ้ บางคนเขาแพ้ก็แพ้แหละ
อืมอืมหนูไม่เคยแพ้ กินได้ทุกอย่างแต่ก่อน
เออ อ่า
หลังนี่แหละ หลังที่เป็นนี่แหละโอ้
หลังโควิดเหรออืมอืมอืมอันนี้ก็เราก็จะขึ้นบันไดเก็บกัน
อ๋อเขามีบันไดเก็บ
นี่นะคะ ลูกใหญ่ป่ะพี่น้อง
ปีครั้งแรกที่มาปีนั้นนะโอ้โหนั่นลูกดกมาก
นี่นะคะใส่ปาก
เออ
แดดดีๆอากาศดีๆอ่ะ
เราต้องเราต้องเด็ดลูก
ฝั่งนี้เก็บสามรอบแล้วนะคะ
ข้าวออก แกลาเป็นลูก
ยังหลายเลยจ้ะเพราะว่าคนเก็บส่งโรงงานก่อนนะคะ
อ๋อ อืม
เนี่ยเราก็จะมาเลือกเก็บลูกที่ไซส์มันได้
อืม
แล้วก็อีกสองวันแล้วก็มันก็จะโตขึ้นมามันโตเร็วมาก
อืมโตเร็วนะ
อ่าใช่อีกสองวัน
ออกสองวันเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่เก็บ ตอนแรกว่าจะรอวันจันทร์แล้วค่อยเก็บ
นี่ค่ะ
อ๋อ
พอมาเห็นว่าเฮ้ยไม่ไหวสีมันมาแล้วลูก
นี่ค่ะ
ถึงมาแล้วต้อง
มันโต
อืม
รีบเก็บ
ขึ้นต้องเลยเก็บ
จ้างพนักงานกี่คนนะคะเนี่ย ประมาณ
ตอนนี้ที่สวนก็มีสี่คน
สี่คนอืมอืม
รวมพี่ด้วย ก็เปล่าก็
ปีหน้า ปีหน้าอาจจะเป็นคนที่ห้า
ก็มี น้าน้าของพี่เขียวสองคน
อ๋อ
มาจากเมืองไทยใช่ไหม
ก็ปรับใช่ แล้วก็ปรับปาแล้วก็พี่หนุ่มสี่คน
ค่ะโอ
อืม
เป้ล่าช่วงนี้ช่วงเชอ
ปีหน้าก็คนที่ห้าอยู่ตรงนี้คนที่ห้า
เชอเชอรี่ยังไม่สุกก็เลย
จ้ะอือฮะ
ทำสองคนกันได้อยู่
อือฮะอ๋อ
คนอื่นก็ไปตัดหญ้ามั่งเด็ด
เนี่ย
อ่า
แอปเปิลกินมั่ง
อ๋อทำ
เนี่ย
แต่ถ้าเริ่มสุกมาเยอะวันจันทร์นี่น่าจะเริ่มลุยกัน
อย่างอื่น อ๋อ
มีความสุขนะเนี่ยอยู่กับต้นไม้ต้นเนี่ยอืมคือ
ใช่
มันก็โอเคอ่ะ
มัน
มันก็สบายสบาย
อืม
ผมก็ชอบนะ
สบาย
เดี๋ยวหาแฟนเป็นคนสวนกัน เป็น
เออ
ชาวสวนกัน
เราก็ต้องดูแลเขานั่นแหละ มันไม่ได้
นี่เห็น
ต้องดูแล
ง่าย
ไหม
รักษาแหละ
ๆดูแลเหมือนกัน
ไม่งั้นก็ไม่ได้
นี่นะคะอู้เบ
อืม
อืม
อเริ่มเลย นี่
นี่แบบ
แต่รบกวนพี่แกแล้วกันนะ
นี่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 
อืมไม่เป็นไร มีเวลาให้นิดหน่อยอยู่ไม่ได้แบบว่าโอ้ย แขกมาแล้วเป็นนี่เลย พี่หนุ่ม
ยังดี
เสีย
ก็ยังโอเค
ยังมีไอ้
ที่มันไม่แดดเนาะ
อยู่
ไม้มา เพราะว่าไม่รู้จัก
ถ้ามีแดดมันจะเห็นภาพ
เปล่าเปล่าคนไม่รู้จักก็มาได้ไม่ไม่จำเป็นต้องมากับไม้นะ
สวยกว่านี้
อ๋อ
ได้
อ่า
ถ้าทำไมต้องมาใช่ไหม
ไม่ให้มากับไม้ถึงเข้าได้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่หนุ่มนี่ให้คนเข้าได้นั่นอยู่
แกให้เข้ามาหมดแหละอืม
ถ้าโทรมาแบบว่าถ้าถ้าถ้าอยู่สวนนะแต่ถ้าไม่อยู่สวนนี่ก็คงจะเข้าไม่ได้เพราะนาเขา
อืม มีไก่นะมั้ยเห็นบ่ไก่นี่
นาเขาจะไม่ให้
อืมฟาร์มไก่อยู่ตรงนู้นนะ
เห็นไหมเนี่ยโลกโลกนี่ก็บ่เริ่มเริ่มนี้คือสวนเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม อันนี้ก็ฉีดยา
นี่
อืม ตอนนี้ต้องรออีก
ไม่ได้
นี่นะบ่ได้มาโดนหลายปีแล้วนะนี่ปีนี้เป็นปีแรกที่ออกจากบ้าน
มาได้สองปีแล้ว
อืม
ปีที่แล้วไม่ได้มา
ก็โอเค
อืมสุดยอดเลยเลย
ไปนะคะ
นั่นแหละ
ดู
ช่วงนี้ก็
นี่นะคะ
ต้องเร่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 ง
อันนี้ก็คือบันไดเอ่อบันไดขึ้นไปเก็บนะคะ
เปล่าคือต้องใจเก็บ
นี่ พี่น้องบันไดขึ้นไปเก็บ
อืม ขึ้นขึ้นไปแล้วถ่ายจากข้างบนเลย
อืม
อืมไปสิ
ขึ้นไม่ตกหรอกนาเขาเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี้
อืม
เออขึ้นไปยืนชั้นสูงสุดเลย
เราก็รับประกันนะเราก็รับประกันนะ
เยอะ
มีประกันใช่ป่ะ
ไม่มี
ฮะเอา
ประกันไหม
ไม่มีไม่มี
มันไม่มีประกัน
มีประกันหรือเปล่า
ฮะประกันไม่มีไม่มีประประกันไม่มี
อืม
นี่นะคะ
นั่นแหละก็ถึงบอกว่า
อืม
กินสดๆจากต้น
ใช่ อร่อย อร่อยกว่าเราไปซื้อ
เห็นบอ
โอ้
ข้างนอก
นี่
ไก่มันยังเดินมาถึงนี่เลยนะ
ไก่ก็ตามกัน
นี่นะคะ
โอ้
เอาอันอันนี้ชิมได้ไหมพี่หนุ่ม
อ่าชิมได้ อันนี้กำลังเก็บกันอยู่
นี่
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ
เก็บหมดแล้วใช่ไหม
ตรงนั้นเริ่มหมดแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มเริ่มหมดแล้วเหลือแค่
อืม
อัน
ตรงนั้น
เหลือแค่ช่วงนี้
อันนี้ก็พันอีกพันหนึ่ง
ลูกใหญ่นะ
อันนี้อีกพันอีก
ใช่ไหมคะ
ลูกใหญ่
พันครับ
อ๋อ
พันว่ามันตายไงต้นพันธุ์นี้มันตายก็เลยเอามาปลูก
ลูกใหญ่ ใส่ปาก
คนละพัน
แทน
อืม
คนละพันกัน
อ๋อ อันนี้ที่หลังใช่ไหมพันนี้หรือว่า
ใช่ครับใช่
หวานหวานพี่น้องเลย
อันอันนี้น่าจะมันเหมือนพันธุ์ที่บ้านหนู
หวานหวานหวาน
กินสดๆจากต้นนี่แหละ
เออมันดูสีเหลือง อันนี้มันไม่สีดำใช่ไหมคะ
สีดำ
มาได้เด้อพี่น้องนะผู้ใดอยู่แถวแถวโนเวย์นะคะบ่มากับบ่ได้มากับตี๋มายค่ะ มากับผู้อื่นเพิ่นก็เปิดรับอยู่เด้อจ้า
เพียงแต่ต้องติดต่อมาก่อน
ค่ะแต่แต่ว่าต้องโทร
โทรมาก่อน
โทรบอกแกก่อนนะคะ ว่าแกว่างหรือไม่ว่างนะคะ
หวานมาก
นี่เห็นบ่
เพราะว่า
โอ้ย
เห็นไหม
แต่กระมวลแท้ว่างๆไม่เก็บเล่นๆให้ เก็บ
เก็บเล่นๆนะ
เก็บเก็บแบบว่าช่วยแค่แกนะ
มันเอ่อ ถ้าถ้าช่วงเร่งนี่ก็ก็ไม่หนุกเหมือนกันนะช่วง
มันหนุกมันต้องรีบ
ไม่หนุกใช่ไหม
ช่วงเร่งนี่แบบโอ้โหแบบ
ใช่ไหม
เห็นไหมคะ
เร่งต้องเร่งให้มันทัน
ค่ะ
ส่งโรงงานครับ
นี่อันนี้อันนี้คือส่วน
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆกันอยู่
ว่าแก เก็บส่งโรงงานนะคะ
อ๋อนี่กันฝน
เรื่อยๆ
พัน
หรือว่า
เยอะ
สองพัน
กันนก
มาก
กว่ากิโลนะ
กันอ๋อ
ประกาศ
เยอะ
วันนี้
นี้กัน
จริง ๆ
ส่งไปได้เท่าไหร่
อ๋อค่ะค่ะ
วันนี้น่าจะส่งได้ได้น่าจะได้แค่สามลังสามลังก็ลังสิบสองกิโล น่าจะได้สามสิบหกกิโลมันขาดอีกมันขาดอีกลังหนึ่ง
โอ้อีกเยอะ
อืม
มันขาดอีกลังหนึ่ง
เนี่ยเสียดายอันนั้นอันนี้อย่างนี้เอาทิ้งเหรอคะ
เปล่าครับ อันนี้บางทีลูกมันเสีย ลูกมันเน่า ลูกมันเล็กอะไรนะเราก็จะต้องเด็ด
อืม
นี่ค่ะ
เพื่อจะเพื่อจะให้ลูก
เพื่อจะให้มันลูกโต
ลูกมันโตขึ้นไม่งั้นไซส์มันไม่ได้
อันนี้อันนี้ยังบ่สุกดีเด้อจ้าเด้อ อันนี้ยังบ่สุกดีนะคะ
ต้องดูแลอย่างดีเห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่มัน
เห็นบ่
ใช่
ไม่มี
ดกมาก ๆ เลยค่ะ
อะไรบ้านเราของบ้านเรามีแต่ติดงอ
นะคะดีใจที่ได้ตี๋มายได้พาทุกคนมาชมสวนนะคะ
อันนี้มันไม่เป็น
ก็อันนี้ก็ต้องฉีดยา
อ่าสวนพี่หนุ่มนะคะ
ฉีดยา
ฉีดยาต้องฉีดยา
ถ้าไม่ถ้าไม่
จ้ะ
อันนี้แถวนี้ซิมได้นะคะตรงนั้นเพิ่นฉีดยา
ฉีดยาถ้าไม่ฉีดยามันก็ ต้องดูแลต้องคุมควบคุมยาแบบ
ถ้าปล่อยธรรมชาติก็ไม่ได้นะ
นั่นแหละ ไม่ได้
ใช่ใช่
ปล่อยธรรมชาติ
ต้องดู
ต้องดูแล
มัน
นี่ใส่ปุ๋ยไหม
ใส่ครับ
อืม
เห็นไหมคะ
ใส่ปุ๋ยปุ๋ยเคมี แล้วก็เราต้องฉีดปุ๋ยใบอีก
อืม
นี่นะ
อืม
อืมก็
พาพี่น้อง
แล้วแล้วเวลามันมันหมดแล้วเราต้องตัดตอนกิ่งด้วยใช่ไหม
นู่นมกมกราเนี่ยพอใบร่วงที่ผมก็จะให้เขาพักจนถึงมกราก็ถึงจะเริ่ม
อ๋อ จ้ะ อ่าฮะ
อืม
อืม
ตัดแต่งกัน
เพื่อที่จะให้ไม่ต้องสูงมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่เก่งนะเนี่ย
อืม
พ่อพ่อทำเกษตร
ควบคุม ควบควบคุมความสูงควบคุมความใหญ่
อ่า
อืม
อ่าใช่ใช่
ของมัน อันนี้จะเป็นทางรถแทรกเตอร์ไง
อ๋อ
เราก็จะตัดพวกนี้ทิ้งไม่ให้มัน
อ่าใช่อ่า อือฮึ
ขวางทางรถแทรกเตอร์แล้วเราจะกลับฉีดยา
เรา
จ้ะ
เวลาถึงเวลานั้นมันก็ออกมาเองใช่ไหม
ใช่ครับมันนะ
อืม
มันนะ
โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ
อืม